สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีมโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสลาหมุนขยะ
กระผมนายปกรณ์กิจรื่นรมดีครับ
กระผมนาย Wattanaphat Pisarnsorakit ครับ
วันนี้พวกเรามาแสดงทัศนะในหัวข้อ ท่านมีความเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าศาลไทยควรใช้ระบบลูกขุน ส่วนตัวดิฉันแล้วดิฉันสนับสนุนกับประโยคนี้ค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะศาลทหารและศาลยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยใช้เป็นระบบกล่าวหาค่ะ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานมายืนยัน และถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการเบี่ยงเบนความจริง ก็เพียงแสวงหาหลักฐานอันทำให้ไม่อาจได้ข้อเท็จจริงเพื่อใช้ในการพิจารณาคดีค่ะ และนั่นอาจทำให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาได้อย่างง่ายดาย วันนี้นะคะ พวกเราในนามฝ่ายสนับสนุนเนี่ยต้องการจะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นพร้อมแล้วค่ะ พร้อมกับการนำเอาลูกขุนเข้ามาใช้ในการพิจารณาคดี โดยประเทศไทยของเรานะคะ ใช้ระบบกฎหมายแบบ และประเทศไทยของเรานะคะ ใช้กฎหมายแบบประมวลกฎหมายหรือ Civil Law ซึ่งจะบัญญัติขึ้นจากกระบวนการบัญญัติกฎหมาย เป็นแบบลายลักษณ์อักษร และมีกฎเกณฑ์วางไว้ชัดเจนค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากระบบจารีตประเพณีหรือ Common Law ที่ผู้พิพากษาเนี่ยจะนำเอาหลักเกณฑ์จากกฎหมายที่ปรับจากจารีตเนี่ยมาใช้กับคดีตามดุลยพินิจของศาล ซึ่งระบบนี้เนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้คณะลูกขุนเข้ามาร่วมในการพิจารณาคดีค่ะ นั่นก็จะทำให้ ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการกฎหมาย อีกทั้งยังเปิดความหลากหลายทางมุมมองและความคิดมากกว่าการใช้ผู้พิพากษาเพียงคนเดียวในการเข้ามาตัดสินคดีค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเนี่ยไม่มีคณะลูกขุนค่ะ มีเพียงผู้พิพากษาสมทบซึ่งไม่มีบทบาทในคดีอาญาค่ะ พวกเรานั้นเชื่อในความยุติธรรมและความเสมอภาคเท่าเทียมกันของมนุษย์ พวกเรานั้นเชื่อในความยุติธรรมและเสมอภาคเท่าเทียมกันของมนุษย์ เชื่อว่าความรู้ไม่ใช่เครื่องวัดศีลธรรมคุณค่าภายใน และผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายมากกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยให้สามารถวัดคุณค่าภายในของมนุษย์ด้วยกันเองได้ดีกว่า แต่มนุษย์นี่แหละค่ะเป็นมาตรวัดคุณค่าของมนุษย์ด้วยกันเอง
ต้องบอกเลยนะครับว่า ระบบศาลไทยในปัจจุบันเนี่ยครับสามารถเปิดโอกาสให้เกิดข้อทุจริตในการตัดสินได้ โดยเฉพาะกับบุคคลนะครับกับผู้ที่มีอำนาจหรือว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่ดำรงตำแหน่งทางกฎหมายนะครับ อย่างเช่นผู้พิพากษา ซึ่งผู้พิพากษานะครับพอเขาทำงานไปนานๆเนี่ย เขาก็จะ ยึดติดในเงินทองอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนตนครับ โดยผมจะยกตัวอย่าง ข่าวจำคุกห้าปีผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคแปดเรียกสินบนผู้ต้องหาชาวไต้หวันยี่สิบล้าน โดยข่าวนี้นะครับ ผู้พิพากษาคนนี้เนี่ยเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยรู้จักสนิทสนมกับผู้พิพากษาศาลจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งช่วยปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาชาวไต้หวันคนนี้ได้ โดยนะครับ ผู้พิพากษาคนนี้ครับเรียกสินบนผู้ต้องหาชาวไต้หวันครับเป็นเงินทั้งหมด ยี่สิบ ล้าน เพื่อที่จะ ให้ ชาวไต้หวันคนนี้เนี่ยปล่อยตัวชั่วคราวครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่มีเรื่องสินบนมาเกี่ยวข้องหรือว่าการที่ มีความรู้จักสนิทสนมหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางกฎหมายเนี่ย จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้รับสิทธิที่ไม่ยุติธรรมนะครับในการตัดสินคดี ทำให้คนคนนั้นเนี่ยในการตัดสินของคนคนนั้นนะครับ ก็จะได้รับโทษที่น้อยกว่าคนอื่นแล้วก็มีโอกาสพ้นโทษที่มากกว่า แต่ว่าในทางตรงข้ามนะครับการที่ผู้ผู้พิพากษามีอคติต่อจำเลยหรือว่าใครก็ตามนะครับ คนคนนั้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสพ้นโทษที่น้อยแล้วก็ได้รับการลงโทษที่มากกว่าครับ แต่ว่านะครับคณะลูกขุนก็คือประชาชนอย่างเราๆที่เข้ามาร่วมในการตัดสินคดี โดยที่เหล่าคณะลูกขุนเนี่ย จะได้รับฟังหลักฐานคำให้การของพยานทั้งหมด จึงจะมาร่วมตัดสินว่าจำเลยมีความผิดหรือไม่ โดยศาลนะครับจะมีหน้าที่เพียงกำหนดบทลงโทษเท่านั้น การทำแบบนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้ช่วยป้องกันไม่ให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอย่างเช่นผู้พิพากษาเนี่ย มีอำนาจที่ไม่สามารถตรวจสอบได้และก็ไม่ยุติธรรมนะครับเพราะว่าการตัดสินคดีอยู่ที่ประชาชนอย่างเราๆที่ไม่ต้องการให้คนชั่วเนี่ยลอยนวลอยู่ในสังคม แล้วก็ไม่ต้องการให้คนดีนะครับถูกลงโทษอย่างไม่ยุติธรรม พวกเรานะครับควรมีส่วน ควรร่วมด้วยช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินคดีนะครับไม่ใช่ให้เงินหรือว่าอำนาจมาตัดสินชีวิตของคุณหรือว่า ของ คุณหรือว่าของผมครับ
และถ้าเปรียบเทียบกับคดีดังที่มีการใช้ระบบลูกขุนในการเข้าพิจารณาคดีนะครับ ผมขอยกตัวอย่างคดีของจอห์นนี่เดปป์และเอมเบอร์เฮิร์ดภรรยาของเขา สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยอ้างว่าตนเองเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งคณะลูกขุนนะครับต้องตัดสินและลงความเห็นว่าเอมเบอร์เฮิร์ด เขียนบทความกล่าวหาเดปป์โดยที่รับรู้นะครับว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริง ซึ่งผลสรุปนะครับก็คือจอห์นนี่เดปป์ชนะคดีหมิ่นประมาทได้จากการ ตรวจสอบหลักฐานและคำให้การของพยานโดยคณะลูกขุนทั้งเจ็ดครับ แล้วก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณคณะลูกขุนครับที่ทำให้ชีวิตของเขากลับมาเป็นปกติ และอีกเคสนะครับอย่างเคสของจอห์นโกติ มาเฟียชื่อดังที่ก่อคดีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรม ฉ้อโกง ค้าประเวณี หรือค้ายาเสพติดผิดกฎหมาย แต่ก็สามารถใช้อำนาจและเงินตราหลุดพ้นคดีอาญามาได้หลายปีครับ แต่สุดท้ายนะครับก็กลับต้องพ่ายแพ้กับการพิจารณาคดีของคณะลูกขุน เคสนี้นะครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า การพิจารณาคดีแบบคณะลูกขุนเนี่ยสามารถสู้กับโจทก์หรือจำเลยที่มีความ มีที่มีอำนาจและเงินตรามหาศาลได้ครับ และผมว่าใครๆก็เป็นลูกขุนได้ครับ ลูกขุนเนี่ยก็มาจากคนธรรมดาอย่างคุณอย่างผมเนี่ยแหละ ที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม ได้โดยที่ไม่ต้องมีความรู้ด้านกฎหมายเลยก็ได้ เพราะระบบลูกขุนวัดความยุติธรรม จากบุคคลมากหน้าหลายตาครับ หลากฐานะหลายอาชีพ ที่ก็ล้วนมีจิตสำนึกภายใน ที่ไม่อยากให้คนที่ไม่ดีครับ มีที่ยืนในสังคม และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ถึงประสิทธิภาพของระบบลูกขุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความโปร่งใส มุมมองที่หลากหลาย หรือว่าการแทรกแซงที่สามารถทำได้ยากครับ ดังนั้นพวกเราจึงสนับสนุนกับประโยคที่ว่าศาลไทยควรใช้ระบบลูกขุนในการเข้าพิจารณาคดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ